สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ วันนี้พาไปดูมัสยิดแห่งหนึ่งในตัวเมืองภูเก็ตนะครับ ซึ่งเป็นมัสยิดที่เก่าแก่ก่อตั้งมาหลายปีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูสถานที่ อัน ความเป็นโบราณของเมืองภูเก็ตนะครับ มัสยิดยาเมียะห์นะครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงมัสยิดยาเมียะห์ หรือว่ามัสยิดตลิ่งชันนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของมัสยิดหลังนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูภายในมัสยิดกันนะครับ มัสยิดหลังนี้นะครับ ก็เริ่มก่อตั้ง ตั้งแต่ก่อนปีพ.ศ. 2435 นะครับ แล้วก็ได้บูรณะซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลาจนได้ก่อตั้งก่อสร้างปรับปรุงใหม่ในปี 2516 นะครับ เป็นอาคารที่เห็นในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นอาคาร 3 ชั้นคอนกรีตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดู มุมต่างๆ ก็มัสยิดหลังนี้นะครับ มัสยิดตลิ่งชันนะครับ ที่ผู้คนรู้จักกัน ตามไปดูเลยนะครับ แล้วเราก็เข้ามาในตัวอาคารมัสยิดนะครับ ดูโดมสูงมากเลยนะครับ มาทางด้านซ้ายของตัวอาคารมัสยิดนะครับ มีมัสยิดที่มีความสวยงาม มีพัดลมอยู่ทุกมุมทุกเสาของอาคารมัสยิดนะครับ และก็มานี่ครับ เป็นนาฬิกาโบราณที่มีความสวยงามครับ หลายคนคงจะมักคุ้นกับนาฬิการุ่นนี้เป็นอย่างดีนะครับทุกคน และก็มิมบัตครับ มิมบัตที่ใช้เป็นการขึ้นคุตบะห์ ปาฐกถา สนทนาธรรมนะครับ เดินมาฝั่งนี้ก็จะเป็น คูโบนะครับ เป็นสุสานอยู่ติดกับมัสยิดนะครับ นี่บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับที่นำมาฝากทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ให้การติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ